สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ไวแดงก็จะพามาเดิน เดินเมืองนะคะ ทุกคน หาโรงแรมก่อนค่ะ หาโรงแรมก่อน <laughs> เราไปกัน คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นสั้นๆเนาะ มาถึงที่จอดรถแล้วค่ะ วันนี้ไวแดงก็จะมาเที่ยว มาเที่ยวเรามา dance กันค่ะ อุ้ย ไปได้เหรอ
ไกลเหมือนกันนั่นน่ะ
ไกลอยู่ พี่นั่นแหละ น่าจะใส่สวมถุงนอกมา ชาแล้ว หนูว่ายังชาเลยตรงนิ้วอะ สวยค่ะทุกคนเดี๋ยวไวแดงก็จะ
นึกว่าอยู่ใน
มา
นึกว่าอยู่ในโรงแรมใช่เลย
มาเก็บภาพสวยๆให้ดูนะทุกคน เฮียเหรอที่นี่เหรอ No ไม่ใช่ นึกว่าตรงนี้
คุณเซอร์ใช่ไหม เนี่ย เซอร์กันข้างในนะ
ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามา นิ้วขาชาแล้วนี่ <laughs> ชาแล้ว หนาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวจะออกมาเดินถ่ายใหม่ใช่ไหม
ดีไหมวะไกลเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค คลิปนี้ใบแดงก็ขอลงเนาะ เดินหาโรงแรมก่อน เดินหาโรงแรมนี่พี่ๆ เรามาด้วยกัน สี่คน เรามาสี่คน รับได้บ่แม่ห้าง สิดีบ่ นอพี่ ของมีตำหนิ สิดีซ้ำใด จบแล้วจบคลิปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ